ความรักโชคลาภสุขภาพของท่านที่เกิดในพุธกลางคืน พุธกลางคืนวันนี้อะทำไมเหมือนคนพุธกลางวันเลยนะคะงานตกค้างเหรอคะ คิดเรื่องงานเหรอคะหรือรองาน สมัครงานได้งานแต่จะช้าหรือถ้าใครมีงานอยู่แล้วรู้สึกว่านะคะ ห่วงงานหรือรองานหรือมีงานเก่าตกค้างต้องเคลียร์นะคะถ้าใครจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะรอจังหวะและโอกาสนะคะใดๆงานยังราบรื่นนะแต่มีกังวลใจเกี่ยวกับบริวาร บริวารนะคะบริวารเจ็บป่วยหรือบริวารลาออกหรือรอบริวารนะ หรือว่าลูกน้องเก่าๆเนี่ยจะกลับมานะคะอ่าเป็นห่วงลูกน้องบริวารด้วยหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะไพ่แห่งการรอเกี่ยวกับบุตรบริวาร นะคะถ้างานเนี่ยบริวารมีมีส่วนทำให้คุณรอนะวันนี้นะคะถ้าเขาไม่ลาป่วยก็ลาออกหรือเขาจะกลับมาทำงานต่อกับเรานะคะมีความห่วงใย นะคะหรือถ้าเป็นการรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยอาจจะต้องนะคะมีความกังวลใจเรื่องงานแหละวันนี้ การเงินก็เช่นกันค่ะการเงินก็มีรายจ่ายมีความกังวลใจเรื่องเงินด้วยเช่นกันขอบคุณค่ะลูกสำหรับหัวใจนะคะ นะคะ มีความกังวลใจเรื่องเงินด้วยเคยได้เยอะแล้วได้น้อยลงนะวันพุธกลางคืนความรักก็เศร้าจังเลยนะ พุธกลางวันกับพุธกลางคืนวันนี้ทำไมเหมือนกันนะ น้อยใจแฟนงอนแฟนความรักไม่ชัดเจนหรือคำพูดคำจาเนี่ยพูดให้อีกฝ่ายเสียใจนะสำหรับคนมีคู่นะแต่สำหรับคนโสดนะคะวันนี้นะ อ่าความรักไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ได้สถานะคุยกันแก้เหงาไปก่อนนะ นะคะความรักอาจจะน้อยๆกันด้วยนะคะมีเรื่องน้อยใจกันงอนกันอยู่นะ มาดูเรื่อง สุขภาพสุขภาพสายตามดลูกนะคะนอนน้อยมึนๆงงๆเวียนหัวมึนหัวผดผื่นคันขึ้นตามตัวนะคะเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าเนาะนะคะระบบเลือดไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีค่ะนะโดยรวมนะคะวันนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะการนอนก็นอนไม่ค่อยหลับทำให้เจ็บป่วยนะคะทำให้มึนงนมึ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 นงงงหรือคิดมากนะคะระวังเป็นโรคซึมเศร้านะ นะอย่าคิดมากนะคะอย่าคิดเรื่องเก่ามากนะคะวันนี้วันพุธชอบคิดเรื่องเก่าเอาปัญหาเก่าๆมาวนนะไม่ดีค่ะนะคะอ่าโชคลาภวันนี้ความฝันคือสื่อนำโชคค่ะแม่เราให้โชคค่ะเก้า สาม หนึ่ง แปดนะคะ สื่อนำโชคก็คือแม่เราและความฝันนะคะ ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับแม่เลยนะคะเติมน้ำมันตะเกียงและทำบุญกับหมาจรแมวจร อ่าหรือว่าหมาน้อยแมวเจ็บป่วยหลงทางมาช่วยเหลือเขานะหรือทำบุญกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะนะคะอ่ะเสริมดวงนะคะวันนี้เป็นดวงจรอาจจะ